ท่านกรรมการพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตเริ่มจับเวลาครับ
To be number one ฝันของพวกเรา ที่พ้องมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ ด้วยความศรัทธาใน To be number one เราเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
สวัสดีค่ะ แพรวาประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะเนรองประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะตองเลขานุการชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่นเหรัญยิกค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนบ้านพรุใหญ่ ได้น้อมนำพระปณิธานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE มาดำเนินงานภายใต้คำขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เป็นตัวแทนประกวดระดับภาคใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา สิบเอ็ด ปี มีการวางแผนเพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง โดยมีรุ่นพี่ประธานชมรมรุ่นก่อนมาร่วมการถ่ายทอดการดำเนินงานชมรม
To be number one ชุมชนบ้านผู้ใหญ่ได้เปิดรับสมัครสมาชิกอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี และเก็บหลักฐานการรับสมัครสมาชิกเป็นระบบ สอง รูปแบบคือ แบบออนไลน์และแบบกระดาษเป็นปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้ ปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามร้อยห้าสิบ คน คิดเป็น เก้าสิบจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ชมรมได้จัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีสอดคล้องตามยุทธศาสตร์ของโครงการ To be Number One โดยระบุกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาทำงาน กลุ่มเป้าหมายผู้รับผิดชอบงานงบประมาณชัดเจน
และที่สำคัญคณะกรรมการและสมาชิก มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนทั้งร่วมคิดกิจกรรมร่วมตัดสินใจ ทั้งแผนในระยะสั้น หนึ่ง ปี และระยะยาว ห้า ปี รวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า กิจกรรมครอบคลุมทั้ง สามยุทธศาสตร์ทำตามแผนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สมาชิกมีความพึงพอใจมากที่สุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยดำเนินงานตามแผนภายใต้องค์ประกอบสามก
สามก สามยอ
สามย ดังนี้
กกรรมการ
กรรมการ
โดยคณะกรรมการชมรมสองชุดประกอบด้วยหนึ่งคณะกรรมการที่ปรึกษา โดยมีท่านนายอำเภอปะทิวเป็นประธานที่ปรึกษาสองคณะกรรมสองคณะกรรมการดำเนินงาน โดยคณะกรรมการชุดนี้ได้มาจากความสมัครใจของสมาชิก และมาเลือกตั้งเพื่อคัดสรรแกนนำตามแบบประชาธิปไตย โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้งชมรมและแต่งตั้งคณะกรรมการชมรมเป็นปัจจุบัน
ลงนามคำสั่งโดยท่านนายอำเภอประทิวและกำหนดบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนปัจจุบันคณะกรรมการฝ่ายดำเนินการเป็นรุ่นที่สี่โดยมีเด็กหญิงแพรวาเต่าทองเป็นประธานชมรมแต่แต่ละรุ่นดำรงตำแหน่งสองปี และชมรมได้กำหนดระเบียบปฏิบัติสำหรับกรรมการ
ว่าด้วยเรื่องการประชุมคือการประชุมตามวาระจะต้องมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมไม่น้อยกว่าสองในสามทำให้ชมรมสามารถจัดการประชุมคณะกรรมการได้ตามวาระทุกๆสองเดือน มีการบันทึกรายงานประชุมทุกครั้งและมีการติดตามแผนปฏิบัติงานเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขและประเมินผล
ก่อกองทุน
กองทุน
โดยกองทุนชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนบ้านพรุใหญ่ มีแหล่งรายได้มาจาก สอง แหล่งดังนี้ หนึ่ง เงินรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชมรม ซึ่งเป็นผลผลิตของสมาชิก TO BE NUMBER ONE ได้แก่ น้ำยาล้างจาน สบู่น้ำผึ้งและเสื้อชมรม
สอง To be Number One ชุมชนบ้านผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก To be Number One อำเภอปะทิว องค์การบริหารส่วนตำบลสะพลีสาธารณสุขจังหวัดชุมพร อย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาดำเนินโครงการ และเราร่วมบูรณาการกับสภาเด็กและเยาวชนในการจัดทำโครงการ To be Number One
ได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร ได้รับการสนับสนุนสถานที่จัดตั้งจากเจ้าอาวาสวัดผู้ใหญ่ ซึ่งสมาชิก To be Number One ชุมชนบ้านผู้ใหญ่ สามารถติดต่อประสานงานได้อย่างสะดวก และเข้าถึงบริการของชมรมได้ง่ายและเป็นการทำงานตามแนวทางเด็ดคิดเด็กนำเด็กทำผู้ใหญ่หนุน
เด็กคิด
อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน
โดยได้ทั้งหมดเลขานุการและเหรัญญิกได้จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายและรายงานสรุปสถานะการเงินหมุนเวียนภายในชมรมในที่ประจำในที่ประชุมประจำเดือนตามวาระทุกครั้ง และชมรมมีข้อบังคับสำหรับเหรัญญิกว่าเมื่อเงินสดในมือเกิน หนึ่งพัน บาท
จะต้องมีการนำฝากเงินเข้าบัญชีชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านพรุใหญ่ และหากมีความจำเป็นต้องเบิกจ่ายเงินออกจากบัญชี จะต้องปฏิบัติตามระเบียบเบิกจ่ายคือ ผู้มีสิทธิ์ลงนามถอนเงินสองในสามคนจึงมั่นใจได้ว่า
กองทุนโปร่งใสถูกต้องตรวจสอบได้
ปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือ หกพันห้าร้อย บาทถ้วนค่ะ
ก็กิจกรรม กิจกรรม โดยชมรมได้จัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีสอดคล้องกับสามยุทธศาสตร์โครงการ To Be Number One ภายใต้วิสัยทัศน์
ดีเก่งกล้าร่าเริงแข็งแรงห่างไกลยาเสพติด
ประกอบด้วย
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง Number one เราสร้างสรรค์ร่วมพัฒนา รวมปัญหาพวกเรามารวมใจกัน
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยชมรมของเราได้ยังรณรงค์ผ่านเพจเฟซบุ๊กหลายเลข จี ทู บี Number One ชุมชนบ้านผู้ใหญ่
การประกาศให้วันอังคารเป็นวัน To Be Number One โดยสวมเสื้อ To Be Number One ทุกวันอังคารและตลอดการทำกิจกรรม กิจกรรมการจัดนิทรรศการเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับชมรม
และเรายังใช้มาสคอตข้างแว่นในการสร้างกระแสในการออกบูธกิจกรรมต่างๆของชมรม และเรายังใช้มาสคอต ห้า ตัวตามนโยบายของ To Be Number One อำเภอปะทิวได้แก่ น้องข้าวเหลือง น้องวัวแล่น พี่ผู้พา พี่นาที น้องข้างแว่น ในการสร้างกระแสในการออกบูธกิจกรรมต่างๆของชมรมทุกกิจกรรม ผลที่ได้คือทำให้ทุกคนรู้จัก To Be Number One มากยิ่งขึ้น พบว่ามีความพึงพอใจมากที่สุด เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวผู้ใหญ่ นั่งเรือล่องเลไปดูพี่นาทีน้องจะพาพี่ไปชิมข้าวเหลืองปลาทิว รับลมชิวชิวไปดูพี่ภูผาบนเขาดินสอและก็ด้วยวัวแลนตรงหาดสะพีมีของกินมากมาย และสุดท้ายที่นี่คือที่ผู้ใหญ่ มองไปทางไหนก็จะน้องซ้ำไม้ว่าอ๋อว่าอ๋อ
ยุทธศาสตร์ที่สอง
Number two เรามุ่งสู่ความสำเร็จ ใจเราเด็ดไม่คิดท้อต่อปัญหา
การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนได้จัดกิจกรรมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับสมาชิกอย่างหลากหลายภายใต้สโลแกน
เข้าถึงพึงใจไร้รอยต่อ for you to be number one
ดังนี้
To Be ตามรอยพระอาจารย์
สาธุ
โดยได้รับฟังแนวคิดหลักการหลักธรรมและคำปรึกษาเพื่อนำมาพัฒนาชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านผู้ใหญ่ของเรา รวมถึงการเข้าวัดทำบุญทางศาสนา และร่วมออกช่วยเหลือมอบสิ่งของจำเป็นแก่ผู้ป่วยติดเตียงภายในชื่อโครงการ To Be ใส่ใจห่วงใยผู้ป่วยติดเตียง
To Be พบนายอำเภอ เพื่อรับฟังคำปรึกษา และร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับนายอำเภอปะทิว และท่านยังเล็งเห็นถึงความสำคัญของเรามาเข้าร่วมกิจกรรมกับเราทุกงาน
โอ้โห อย่างนี้รักเลย
To Be พาน้องมันภัยห่างไกลยาเสพติด
ทำถึงทำถึงทำต่อ
โดยจัดอบรมให้ความรู้แก่น้องๆในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อบรมแกนนำสมาชิก To Be Number One ร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนในการให้คำปรึกษาเบื้องต้นเพื่อนำไปต่อยอดชมรมของ เรา
Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
To Be Dance Kids
จะเก่ง
จะเก่งและดี To be
Number one
เป็นการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนได้มีทักษะในการเต้นได้มีเวทีในการกล้าแสดงออกความสามารถด้านการเต้นตั้งแต่วัยเด็กภายในงานต่างๆของหมู่บ้าน
นอกจากนี้ชมรมของเรายังได้สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับสมาชิก โดยการให้สมาชิกชมรมไปค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One Camp อย่างต่อเนื่อง ร่วมงานสัมมนาเครือข่าย To Be Number One และร่วมจัดค่าย To Be Number One Camp ชุมพรอย่างต่อเนื่อง
และเรามีการดำเนินงานเพื่อให้สมาชิกเข้าร่วมโครงการ
ใครติดยายกมือขึ้น
การแทรกซึมสอดส่องดูแลและคัดกรองพบเพื่อนเสพยาเปิดโอกาสให้แสดงตัวตนด้วยความสมัครใจประสานส่งต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพรุใหญ่
เพื่อเริ่มต้นคือคนดีสู่สังคมเพราะชุมชนของเราเข้มแข็งด้วยโครงการ To be Number One ผลสำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าไม่มีใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราได้ดำเนินงานร่วมแก้ปัญหาสมาชิกที่เป็นโรคซึมเศร้าโดยให้สมาชิกมาร่วมดำเนินงานร่วมกับชมรมของเรา
ผลที่ได้คือสมาชิกมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ มาเข้าร่วมกิจกรรมที่พวกเราจัดมากถึง แปดสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่พบผู้ติดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทุกคนที่มาเข้าร่วมมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมของเรามากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยุทธศาสตร์ที่สาม
Number three เราน้องพี่รวมใจกัน ผูกสัมพันธ์ทำให้มั่นสมดังใจ
การเสริมสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยการตั้งกลุ่ม To Be Number One ชุมชนทั้งจังหวัดเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมต่างๆด้วยการเป็นพี่เลี้ยงและที่ปรึกษาให้กับชุมชนใกล้เคียงภายในอำเภอห้าเครือข่ายคือชุมชนบ้านฝ่ายเขาชุมชนบ้านพุปิงชุมชนบ้านคลองใหญ่ชุมชนบ้านควนและชุมชนบ้านดอนคาโดยเราได้นำแกนนำไปแต่ละหมู่บ้านเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานชมรมและได้มอบสื่อและนิตยสารการดำเนินงานโครงการอีกด้วย
โห เข้มแข็งสุดๆอะผู้ใหญ่
และในปีนี้เราได้ส่ง To Be Number One เข้าร่วมการ To Be Number One บ้านควนเข้าร่วมการประกวดผลงานระดับภาคใต้ในปีที่สองอีกด้วย โดยเราเป็นพี่เลี้ยงติวเข้มให้กับน้องๆ
ปีนี้บ้านควรต้องมานะแม่
และยังทำ เอ็ม โอ ยู ในการสร้างและพัฒนาเครือข่าย ในจังหวัดระนองมีชุมชนบ้านทับลีชุมชนบ้านระวิ จังหวัดปทุมธานีชุมชนตำบลคลองห้าชุมชนห้วยกาดและชุมชนบ้านพังเหาไม่ทำ เอ็ม โอ ยู แล้วหายนะจ๊ะร่วมในการในการจัดทำกิจกรรมโดยการซูมผ่านออนไลน์เป็นประจำรวมถึงการไปร่วมกิจกรรมที่จังหวัดนั้นๆอีกด้วยยังไม่พอจ้าชุมชนบ้านทับลีชุมชนบ้านระวินั่งรถมาจากจังหวัดระนองเพื่อมาร่วมกิจกรรมพัฒนาศักยภาพชมรม To Be Number One ร่วมกับชุมชนบ้านผู้ใหญ่และบ้านควร
ชุมพรกับระนอง
เรารักกัน
และในปีนี้เราและเราได้ไปศึกษาดูงานในมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One เพื่อที่จะให้สมาชิกแกนนำได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสมาชิก To Be Number One ทั่วประเทศ ผลที่ได้คือชมรมมีเครือข่ายและร่วมกันบูรณาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจึงทำให้ชมรมเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
ผลการดำเนินงานชมรมของเราได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานครบทุกกิจกรรมรวม สิบห้า กิจกรรมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากแบบทดสอบความพึงพอใจเรายังมีการติดตามและประเมินผลพบว่าสมาชิกกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความพึงพอใจมากที่สุด และเราได้นำคำติชมของสมาชิกเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาชมรมของเรา
ความภาคภูมิใจชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านพรุใหญ่ได้ผ่านการประกวดผลงาน To Be Number One ประเภทชุมชนดีเด่นระดับ แพ้
เลิศเกินคุณนะ
ผลสำเร็จเป็นรูปธรรมภายในชมรมสมาชิก TO BE NUMBER ONE บ้านพรุใหญ่ ไม่มีผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีทั้งในด้านกล้าคิดกล้าแสดงออกมีภาวะผู้นำมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม และมีความรับผิดชอบ
ชมรมของเรายังเป็นที่ยอมรับได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กรณีตัวอย่างสมาชิกชมรมได้รับเลือกตั้งเป็นสภาเด็กและเยาวชนตำบลสะพลีสมาชิกได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นจังหวัดชุมพร สมาชิกได้รับรางวัลคนดีสี่จังหวัดชุมพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาชิกได้รับรางวัลความประพฤติดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สมาชิกของชมรมได้ศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ อาทิมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
พอพี่ๆทุกคนใช้ผลงาน TO BE NUMBER 1 ในการดิ้นรนเข็มสะสมผลงาน ภายนอกชมรม ชุมชนของเรามีการเผยแพร่ผลงานของชมรม รวมนำเสนอผลงานจัดบูธรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด และนำเสนอผลงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเนื่องในวันยาเสพติดโลก และมีการจัดบูธนำเสนอผลงานของชมรมเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ และยังมีชุมชนใกล้เคียงทั้งภายในอำเภอและนอกจังหวัดมาศึกษาดูงานเพื่อนำไปจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER one หมู่บ้านของเราไม่มีผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พวกเรายึดมั่นทำงานโดยเยาวชน
เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเยาวชน
มีภูมิต้านทานทางจิตใจไม่หลงผิดไปใช้สารเสพติด
ภายใต้การสนับสนุนของผู้ใหญ่ใจดี
ชุมชนบ้านพรุใหญ่เยาวชนปลอดภัยเป็นหนึ่งเดียวในพึ่งยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับชุมชนบ้านพรุใหญ่จากจังหวัด